พี่น้อง เนาะคลิปนี้นะฮะ เข้ากับบรรยากาศนะครับทุกท่าน
มาตั้งแต่วันแรกเลยตัวนี้ป่ะ ไอ้ตัวนี้ป่ะ
เปล่า
แต่มั้งตัวนี้มั้งมันเข้าใกล้เราแล้วที่สุด จะ นอนเฝ้าอยู่ในเห่ามึงคนเด้อ ได้บอกมึงคนเด้อ
นะเมื่อยบ่สาปูน
เอานิกกี้ไหนเปิดนิกกี้ออกมาหน่อย
จับได้เดียวนะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
<laughs>
ใครฉาบมากสุดตอนนี้ พี่เสือสองแผง ที่เหลือพี่ชัยหมดบอก
โกโกไลท์ด้วย
ก็ฉาบบอก
มากับ บ่ต้มข่อยเนาะ
โกโกไลท์ก็โกโกไลท์ก็ฉาบ
เสมอกัน
แต่มันเกินเกิน
แล้วฝั่งนี้ข้างนอกในฉาบบอก
ยัง เรื่องกระติบ ต่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยต่อ
ก็
ต่างแล้วก็
นี่ใส่หน้ากาก
ออกแค่นั้น ก็ พอดี พอดีนี่แหละเขาไมโครเขานั่นแล้วทำไมโคร
นี้ลุงจิมปล่อยนิกกี้มาแล้วนะครับ
มานี่ มานี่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 
โอ้นี่ครับมาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอ
ห่วงแล้วห่วงแล้วห่วง
๊
คลิปนี้ระวัง
แล้ว
โอ้โห
ห่วงแล้วห่วงแล้ว
อ่า
ไปแล้ว
อ้วนแล้วอ้วนแล้ว
ชวนเพื่อนไปแล้วครับ
<laughs> ชวนเพื่อนไป
เพื่อนก็ ยืดเส้นยืดสายก่อนไปนะผม
เออ <laughs>
ไม่ได้แล้ว
อืม
กินมาออกหมดแล้ว
ดู
พอกินมาไปออกหมดแล้ว
โอ้ยดีใจ
พอกินมาออกหมดแล้
ดีใจดีใจ
ว ไม่มีโอกาสแล้วไปอีก อันนี้
อ้วนอืม
อ้วนอยู่แล้วโตแล้วโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วปีหน้าก็หนุ่มใหญ่แล้ว
เอฟซีที่คิดถึง นิกกี้นะคะนี่นิกกี้
น้ำหนักเขาขึ้นเป็นหลายหลายโล
อ้วน
หน้าหนุ่มใหญ่แล้ว
เออรู้สึกว่านิกกี้อ้วนขึ้น
ให้อาหารเย็นนะครับ
อืม
อ้าว
เอาไม่กินมาหาลุงจิม
นี
ไม่ยังคือว่า
<laughs>
่
จังสั้นเลย
มาหาลุงจิม
ไปกินไปไปกินไปกิน
ไปกินไป
เขาเสียสละเขาเสียสละ
อยากเล่น โอ้ย
นี่เก๊ มาแล้วไหม
นิกไปเร็วอุ่นเร็ว
เขากินเด้อน่ะ
เร็วคนละคำเร็ว คนละคำ
ดีนะที่ stop ทันอ่ะ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
อืม
เขาห่วงนี่ไง
หวงของนะครับ
มันรู้มากินเนี่ยมันก็เลยห่วงไงนั่นน่ะ
อะไรนิกกี้
นี่
แล้วพันตัดทันไหมตอนนี้
แล้วเงินเงิน ดูเชิงแดงแดง
เอา เอา
แดงไหลแดงไหลแดง หมดเวลายกแรก
เอา
เอาแล้วถุง
อะไรอีกอ่ะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ทอง
นั่นก็ไปทุกคนตัวเล็กไป
โอ้ย
คลิปนี้ลุงไปตัดเอง
<laughs>
มาดิ เป็นยังไงบัดนี้
เออ
โอ้ย คิดหนักแล้วคนตัดมาเป็นว่า
อืม
เอาอีกห้านาทีลุงก็จะลุก
ยุงก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ยุงมาแล้วชั่วโมงนี้หนึ่งชั่วโมงอ่ะ
เออวันนี้ยุงเยอะ
มันก็มาประมาณนี้แหละ
อืม
อืม
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
ครับ
ทำแล้วเนาะ
ค่ำ
ก็ดูคลิปให้
บรรยากาศยามเย็นนะครับนะ ก็นี่นะครับ เราก็ อยู่กัน ช่วงเย็นนะก็เป็นช่วงสรุปงานกันนะครับเนาะ ป้าก็นั่งเล่นอยู่นี่นะครับ อยู่บรรยากาศยามเย็นนะยามเย็น ที่ ทุ่งนาของคุณลุงพลนะครับนะ
ไม่แล้ว
นิกกี้ก็ได้กินอาหารจากคุณลุงนะครับ
นะ
ก็ สะอาดนะครับ น้ำให้ทุกวัน
โอ้ยกัดคุณ
อืม
โอ้ย
นะ
ก็จะได้ทางกลับแล้วนะครับ
อะไร
ยุงกัดขานะครับ ช่วงนี้ยุงมานะครับ พี่พันธุ์ก็ใส่ขาสั้นเหมือนกันนะฮะ ยุงหลายนะครับ
ก็ ไปนอนเนาะ ก่อน
นอนหรือบ่
อืม
ได้ยินข่าวว่าจะไปทางใดอีกอยู่
อืมเอายุง ไปละ เอาบ่เห็น ตายอยู่บ่
ล้างนะ
ฮะ อ่ะช่างพงจะไปชนช้างแล้วนะครับนะ
ขาดบ่ได้แมันบ่
เอาโทรศัพท์ใครอยู่ข้างหลังนี่เกือบว่าเดินชน
อ้าว
ใครอ่ะ
หนูหนู หนูไหนล่ะ
ไหนสองกล้องเลยเหรอ
หนูเป็นยังสิ
ไหนหนู
บ่ซื้อกินเด้อ
ไหนหนู
แล้วแต่ว่าจะได้เยอะ กว่า
ยุงนะครับยุงทุกท่าน
ทุกคนปอแปะแปะนี่คือยุงกัดค่ะ
พากันยุงกัดแข้งกัดขากันนะครับ ทุกท่านตอนนี้
อ้าวงบจะพองเลย
นะฮะ นะก็เนี่ยครับก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับนะค่ำมืดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำกันไปหากินข้าวนะฮะสงสัยไม่พ้นร้านแชมป์นะเหมือนเดิมนะก็ไม่ใช่แชมป์สิได้สี่มีเกี๊ยวนะฮะ
นะสรุปงานในวัน นี้นะครับเนาะพวกเราก็
นะฮะ ก็พรุ่งนี้
ยังทำงานเนาะ
เจอกันได้
เราปัดยุงนะครับ
ยุงคันมากนะฮะนะ
อันนี้ก็พอแปรพอแปร
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เราก็
ยุงลาย
ลูกเขาเราไปอาบน้ำ ว่าลูกเขาดอก
กุญแจรถผมถ่าย
เขาให้ปอนแล้ว
อืม
ให้ปอนก่อน
ถึงเวลาได้ออกมาแล้วนะครับ เพื่อ
นิกกี้เมื่อกี้มันจะติด เหลืองไหม
เป็นช่วงผ่อนคลายนะช่วงยามเย็นนะฮะ ก็พักผ่อนนะฮะทุกคนก็นี่แหละครับถึงเวลา เดินทางกลับนะฮะก็จอดรถกันนะฮะ ก็ ยามเย็นนะครับที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะฮะ ก็ถึงเวลากลับไปพักผ่อนนะฮะทุกคนนะฮะ ก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พวกเราด้วยละกันนะ adisornfamily นะฮะ ตอนนี้ยุงเริ่มอาละวาดนะมาเยอะมากนะครับพากันคันนะฮะนะ ป้าก็ยังรอลุงอยู่นะครับนะยังไม่เสร็จธุระนะครับ เดี๋ยวแอดก็นี่แหละครับเดี๋ยวไปที่รถแล้วนะครับ น้องก้าวก็น้องปอนออกไปแล้วนะครับ กลับไปพักกัน ได้อาบน้ำแล้วก็จะสดชื่นกันนะก็จะได้มีแรง นะครับ รถน้องมาต่อยนะ รถพี่เหน่งเมเดย์นะครับเนาะ กลางคืนเป็นแบบนี้นะครับมืดๆแบบนี้ ร้อนๆนะฮะ แล้วก็เดินมาขึ้นรถนะ ก็เนี่ยครับเดินทางกลับกัน มืดนะครับ ทางออกก็ ต้องระมัดระวังกัน อยู่บนรถตรงไหน ลงไล่ถนนนะฮะ เพราะว่ามันมีต่างระดับนะครับ ถ้าลงไม่ถูกลายเดี๋ยวพื้นติดนะครับ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันนะวันนี้หมดแรงนะ จะสังเกตว่าตอนคืนจะไม่ค่อยมีรถผ่านนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ เป็น ไม่ใช่ถนนเส้นหลักนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวส่งแอดรีบเข้าที่พักนะไปอาบน้ำอาบท่านะครับจะได้ไปกินข้าวกันนะหิวข้าวกันนะครับ ขอบคุณด้วยครับสวัสดีครับ